ทีมงานแนวหน้าได้ให้วิเคราะห์สองประเด็น อาจารย์ปูวิเคราะห์ประเด็นที่หนึ่ง ถามว่า ความยากในการตั้งรัฐบาลของอนุทินอยู่ตรงไหน โอ้ย ความยากที่สุดในการตั้งรัฐบาลของอนุทินก็คือ มุ้งในพรรคภูมิใจไทย เนื่องจากว่าพรรคภูมิใจไทยได้สสมาเยอะ จนสิทธิ์ขาดในการตั้งรัฐบาลมันชัดเจน มีสิทธิ์โดยชอบที่จะเป็นคนตั้งรัฐบาล แน่นอน แต่จะผสมกับใครเท่านั้นเอง ทีนี้ในพรรคภูมิใจไทยเองพรรคเดียวขณะนี้มันเหมือนพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว มันมีมุ้งของสุภมาศมันมีมุ้งของเอกนัฏ มันมีมุ้งของคุณจุติมันมีมุ้งของ สุชาติชมกลิ่นมันมีมุ้งโน้นมุ้งนั้นมุ้งนี้ที่มุดมารวมกันอยู่ตอนนี้ไหนจะวราวุฒิศิลปะอาชาอีก ถ้าถามว่าความยากในการตั้งรัฐบาลของอนุทินอยู่ตรงไหนอยู่ในพรรคตัวเองนั่นแหละ จะบริหารอย่างไง ให้จุติไกรฤกษ์พอใจว่าศักดิ์ศรีกูไม่ด้อยไปกว่าไอ้วราวุฒิศิลปะอาชาวะ เอาเอกนัฏมันก็อดีตรัฐมนตรีทำยังไงวะไอ้ธนกรมันก็อดีตรัฐมนตรีกระทรวงเดียวกับทำกระทรวงเดียวกับเอกนัฏด้วยกูจะเอามันไปไว้ตรงไหนวะ เห็นไหม เนี่ยคือความยากของอนุทิน ยากในการจัดการคนกันเองในพรรค ไหนจะมีกลุ่มไทยเศรษฐ์ ตกลงซาบิดาจะอยู่กระทรวงวัฒนธรรมสวยงามตามเดิม หรือจะไปอยู่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งเป็นกระทรวงที่ใหญ่ขึ้น แล้วเฮียพิพัฒน์รัชกิจประการซึ่งผลงานภาคใต้ได้สสมาอื้ออึงเลย จะอยู่ตรงไหนวะ จะให้อยู่กระทรวงแรงงานกระจอกกระจอกเหมือนเดิมคงไม่ได้แล้วนะ อ้าวเอกนิติสุภจีศรีหศักดิ์อีกอ่ะ เอาแล้วตัวกูเองอนุทินกูจะควบกลาโหมเอาแล้วลูกเนวินล่ะ อ้าวแล้วบ้านปริศนานันทกุลล่ะ เห็นไหม ความยากไม่ได้อยู่ที่พรรคภายนอก ความยากอยู่ที่มุ้งภายใน จะจัดสรรอย่างไรให้มุ้งภายในไม่ทะเลาะกันเอง เวลานี้บ้านภูมิใจไทยมันใหญ่ขึ้น มันกั้นห้องขึ้นหลายห้องและแต่ละห้องก็อยากมีเก้าอี้กันทั้งนั้น ถูกปะล่ะ ถ้าคุยกันในพรรคลงตัวนอกพรรคก็รู้แล้วว่าเหลือเก้าอี้อะไรบ้าง แล้วก็ถามเลยว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาถึงคุยกับเพื่อไทยไง คุณจึงเห็นไหมว่าเก้าอี้ที่เอาให้เพื่อไทยเป็นเก้าอี้เล็กกระจุ๋มกระจิ๋มทั้งนั้น เก้าอี้ใหญ่มันต้องเอามาบริหารในพรรค ภูมิใจไทยก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าต้องคุยกับธรรมนัสเนี่ยมันจะเหลือเก้าอี้อะไรวะ ถูกป่ะ ความยากในการตั้งรัฐบาลของนายกอนุทินไม่ยาก แต่อยู่ยาก เพราะเมื่อตั้งรัฐบาลแล้วย่อมมีทั้งคนสมหวังและผิดหวัง เราไม่รู้ว่าคนที่สมหวังจะทำงานได้ดีแค่ไหน และเราไม่รู้ว่าคนที่ผิดหวังจะมีปฏิบัติการใต้ดินใต้น้ำอย่างไร นี่คือความยากที่หนึ่งในการตั้งรัฐบาลของอนุทิน ที่ผมใช้คำว่าตั้งไม่ยากแต่อยู่ยาก นอกจากนี้อนุทิน ถ้าเอาพรรคเพื่อไทยมาร่วมมันมีคดีหลายคดีติดตัวคนในพรรคเพื่อไทยอยู่ ประเสริฐจันทระรวงทองตองเป็นรัฐมนตรีดีอีคอร์รัปชันไหม ไอ้สแกนม่านตากับสิงคโปร์เนี่ย เกี่ยวกับสแกมเมอร์ไหม และพอชัยชนกชิดชอบมาเป็นรัฐมนตรีใหม่ปุ๊บ เปิดเลยว่ามีคน จะให้ตังค์ อ้าวแล้วตอนประเสริฐเป็นรัฐมนตรีมันมีคนมาให้ตังค์แบบนี้ไหมวะ และเดี๋ยวจะต้องมาอยู่ด้วยกัน เรื่องนี้จะจบลงยังไงจะหายไปเลยจะเงียบไปเลยใช่ไหม สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจะได้เป็นรัฐมนตรีไหม คุณต้องไม่ลืมนะว่าสุริยะเขาออกตังในการเลือกตั้งรอบนี้นะเว้ย ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งคุณต้องรู้นะว่าทักษิณกับพจมานไม่ค่อยชอบใช้ตังตัวเอง ก็จะถามว่าใครอยากเป็นรัฐมนตรีใครอยากมีตำแหน่งก็ให้มันเป็นเจ้าภาพ ซึ่งสุริยะรอบนี้เขาก็เต็มที่ แล้วคณะรัฐมนตรีอนุทินจะไม่มีสุริยะได้ยังไง และจะให้สุริยะอยู่กระทรวงไหน จึงจะสมศักดิ์ศรีคนที่เป็นรัฐมนตรีมาจะครบทุกกระทรวงแล้ว และถ้าสุริยะเป็นรัฐมนตรีเรื่องไอ้เครื่องบินเจ็ตนะเบนสมิธนะ จะทำยังไง ไหนจะเรื่องยึดทรัพย์ไม่ยึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ไหนจะเรื่องเรียกเก็บภาษีทักษิณไหนจะต้องเรื่องเอาทักษิณเข้าคุกจากกรณีสนับสนุนข้าราชการให้ทุจริตกรณีไปอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจอีก องอิงกับตั๋ว พี เอ็น ต้องเรียกเก็บภาษีอีก องอิงกับปัญหาจริยธรรมจากคลิปอังเคิลต้องนำไปสู่ศาลเพื่อจะตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีก และถ้าเพื่อไทยไปรวมอยู่กับภูมิใจไทยเรื่องเหล่านี้จะถูกว่างเว้นไปหรือจะเป็นเรื่องที่ต้องเอาผิดและถ้าเอาผิดพรรคภูมิใจไทยมันจะอยู่ยังไงถ้าพรรคเพื่อไทยมันถอนตัวไม่พอใจมันปั่นป่วน ผมถึงบอกว่าตั้งรัฐบาลไม่ยากแต่อยู่ให้ได้นะยากกว่า มันเป็นอย่างนี้